สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องต้งอู้กันนั่นเอง เย้ ต้งอู้แปลว่า สัตว์ต่างๆนะคะ ตัวแรกที่เราจะมาเรียนกันเลย ก็คือตัวที่ส่วนมากหลายๆบ้านจะมีนะคะ ก็คือ โก โก แปลว่า สุนัขนะคะ โก โก แปลว่า สุนัข ค่ะ ต่อไป เมา เมา แปลว่า แมวนะคะ เมา แปลว่า แมว ตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์นะคะ เหลาหู เหลาหู แปลว่า เสือค่ะ เหลาหู แปลว่า เสือ ต่อไป ชื่อจื่อ ชื่อจื่อ มีเสือแล้วก็ต้องมีอะไรคะ สิงโต ชื่อจื่อ แปลว่า สิงโตค่ะ ต่อไป ทู่จื่อ ทู่จื่อ ทำท่าอย่างนี้คือตัวอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ กระต่ายนั่นเองนะคะ ทู่จื่อ แปลว่า กระต่ายค่ะ ต่อไป ต้าเสี่ยง ต้าเสี่ยง สัตว์ที่มีงวงคืออะไรเอ่ย ช้างค่ะ ถูกต้องค่ะ ช้าง ต้าเสี่ยง แปลว่าช้างนะคะ ตัวต่อไป ฉงเมา ฉงเมา แปลว่า หมีแพนด้า ฉงเมา แปลว่า หมีแพนด้า ตัวต่อไปนะคะ จี จี แปลว่า ไก่ค่ะ จี แปลว่า ไก่ค่ะ ตัวต่อไป ยา ยา แปลว่า เป็ดค่ะ ยา แปลว่า เป็ดค่ะ ตัวต่อไป จู จู แปลว่า หมู จู จู แปลว่า หมู ตัวต่อไป เหนียว เหนียว แปลว่า นก เหนียว แปลว่า นก โอเค ตัวสุดท้ายแล้วนะคะของวันนี้ หยี หยี แปลว่า ปลาค่ะ หยีแปลว่า ปลาค่ะ โอเคค่ะเด็กๆ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ รอติดตามกันนะคะว่าเราจะมาสอนอะไรนะคะ บ๊ายบาย